ก็นะคะ
ยืนมา
<laughs> หนู เหยียบโซ่ตัวเอง <laughs> นี่นะคะ ก็มีอาตามทางนะคะ
มา
ก็มาพบคลิปใหม่นะคะ มาเจอนะคะคลิปใหม่นะคะ
มา
ติดตามใหม่นะคะ มืดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้วนะคะ
มา
ตอนนี้นะคะก็นะคะเดินกลับบ้านนะคะ
มามา
ก็จะเลาะกินนะคะหญ้าตามทางไปเรื่อยๆนะคะ พากลับบ้านแล้วนะคะหลังที่จะเดินออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดินนะคะออกกำลังกายนะคะ กลับบ้านนะคะ ที่นอนนะคะของน้องทรัพย์มงคลนะคะ มืดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มจะมืดแล้วนะคะ สลัวสลัวแล้วนะคะ
ยืนมา
เดินตามมาแล้วนะคะคุณนายแบบนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ คุณนายแบบนะคะเดินอย่างเรียบร้อยนะคะสุภาพเรียบร้อยนะคะ
มา
สุดหล่อนะคะประจำสวนนะคะสวนสัตว์เอเวนเจอร์นะคะ
มา
มีสุดหล่ออยู่เชือกเดียวนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าก็มีสุดหล่อนะคะคือนะคะทรัพย์มงคลนะคะก็เป็นช้างเพศผู้นะคะเป็นช้างสีดอนะคะอายุสิบสี่ปีนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะอุดหนุนคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นกำลังใจนะคะให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะกดติดตามนะคะกดกระดิ่งนะคะแจ้งเตือนนะคะ อ่าเดินตามทางนะคะไปต้อยๆแล้วนะคะ เดินไปนะคะต้อยๆแล้วนะคะอย่างเร็วเลยนะคะ ก็นะคะเห็นสับปะรดนะคะ เห็นสับปะรดแล้วนะคะ นี่เดิน นะคะ คุณนายแบบนะคะได้อยู่หน้ากล้องนะคะ ก็นะคะหลังจากที่เดินออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็นะคะถึงที่แล้วนะคะตอนนี้นะคะ พอมาถึงที่นะคะนอนนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แวะนะคะกินสับปะรดนะคะตามทางนะคะ ก่อนนะคะก็สับปะรดนะคะคะแนนที่ได้มานี้นะคะก็ไปซื้อต้นสับปะรดมาแล้วนะคะ นี่นะคะก็มาถึงนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยืน
มาถึงนะคะที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ยืนมา
ก็ก็นี่นะคะสับปะรดนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ใจบุญนะคะ ท่านเมตตานะคะ เอาสับปะรดนะคะมาให้นะคะพวกน้องๆนะคะ ที่แคมป์ช้างเอเวนเจอร์นะคะก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากนะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ เอาสับปะรดนะคะ มาให้น้องๆนะคะได้ทานนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณอย่างมากนะคะ น้องทรัพย์มงคลก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทุกท่านนะคะที่ท่านได้เมตตานะคะ น้องช้างนะคะตกงานนะคะอยู่พัทยานะคะตกงานนะคะอยู่พัทยานะคะ
โอ้ย
นี่นะคะ <coughs> ก็มาถึงนะคะที่นอนนะคะของน้องทรัพย์มงคลนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะหลังนะคะที่จะเดินออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงนะคะที่นอนนะคะของน้องทรัพย์มงคลนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าวันนี้นะคะฝนคงไม่ตกนะคะ ดินแห้งนะคะ น้องคงได้นอนนะคะ หลับสบายนะคะ ก็ได้นอนหลับสบายนะคะ อืม ก็ได้ถึงที่นอนแล้วนะคะ เดินออกกำลังกายมานะคะ ตามทางเรื่อยๆนะคะก็กินหญ้าตามทางเรื่อยๆนะคะ ก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นะคะขอขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับต่อๆนะคะ นี่เดี๋ยวนะคะมาเจอคลิปนะคะ อีกใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านเลยนะคะ